สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง Weera Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการนะครับ แชร์ลิงก์นะครับ ให้เพื่อนของเรานะครับ แชร์ลิงก์ในที่นี้นะครับ สมมุตินะครับ เรามีเพื่อนบน Facebook นะครับ เราต้องการแนะนำเพื่อน หรือคัดลอกลิงก์นะครับ ส่งไปใน LINE นะครับ ดูนะครับ อันดับแรกนะครับ สมมุตินะครับ ผมต้องการแชร์นะครับ เพื่อนสักคนหนึ่งนะครับ สมมุติเป็นเพื่อนคนนี้นะครับ ต้องการแชร์ไปใน LINE ครับ ส่งไปให้เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ แตะที่ชื่อหรือรูปเลยนะครับ ครับ แตะที่ชื่อหรือรูปครับ พอแตะมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แตะมาที่ชื่อหรือรูปเพื่อนของเรานะครับ ให้เรากดจุด3จุดนะครับ ต่อนะครับ เนี่ยนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆจะเห็นคำว่าลิงก์นะครับ คือเพื่อนของผมนะครับ ให้เพื่อนๆกดคำว่าคัดลอกนะครับ ตกลงนะครับ และให้เพื่อนๆเคลียร์ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปที่แอป LINE นะครับ พอเราเข้ามาที่แอป LINE เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราก็จะส่งให้เพื่อนอีกคนนึงครับ ชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ผมจะส่งให้เพื่อนคนนี้นะครับ คนนี้นะครับ แล้วก็พอเลือกคนที่จะส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดที่ช่องว่างๆแบบนี้ก่อนนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆไปกดค้างที่ช่องว่างๆนะครับ กดค้างวันนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีบอกว่าวางนะ ขึ้นคำว่าวางนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดคำว่าวางนะครับ แล้วกดคำว่าวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดส่งตามปกติเลยนะครับ แล้วก็พอเพื่อนๆส่งให้เพื่อนของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลองเคลียร์นะครับ ลองเคลียร์หน้าเฟซและหน้าไลน์ออกนะครับ อันนี้นะครับ เคลียร์ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ไลน์นะครับ แล้วไปที่ไลน์ที่ผมส่งให้เพื่อนของผมเมื่อกี้นะครับ ว่าลิงก์ใช้ได้หรือเปล่านะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่เพื่อนคนที่เราส่งลิงก์ไปนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ คนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแตะที่ ลิงก์ที่เราส่งไปให้เพื่อนนะครับ อันนี้เลยนะครับ ที่ผมส่งไปให้เพื่อนนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอแตะเข้ามาแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ แล้วก็จะเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ของเพื่อน ที่ผมส่งให้ไปนะครับ เพื่อนของเราก็สามารถ กดดู หน้าเฟซได้นะครับ เพื่อนในเฟซของผมนะครับ และ ก็ส่งไปให้เพื่อนในไลน์ของผมดูนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีทางเลือกนะครับ แชร์ลิงก์นะครับ ในเพื่อนใน Facebook ของเรานะครับ เพื่อจะให้เพื่อนอีกคนนะครับ ที่ไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook นะครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำแล้วนะครับ ได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆต้องการ รู้เรื่องอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ และ สำคัญกับคนอื่นนะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์นะครับ และกดถูกใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องนะครับ เป็นกำลังใจดีๆ ในการทำคลิป ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ